มา มาพี่น้อง มื้อนี้มาเสนอเมนูผัดมาม่าพี่น้อง ผัดมาม่าแซ่บๆ กันนะ มาลงพี่น้อง ปึ๊บ โอ้ กระดงกระเด็นหมดเลยพี่น้องเอ้ย ผัดมาม่าใส่ฮอทดอกว่าซั่นพี่น้อง ใส่ลงไป ไปยังซัว ผักใส่พี่น้อง จะสิกินหยังนะพี่น้องเนี่ย บ่มีแนวสิกินแล้ว กินหมดทุกอย่างแล้ว มาม่าเนี่ยครับ เอา ใส่เครื่อง ใส่เครื่องปรุงนำพี่น้อง หลายเข้มอ่ะ ซองเดียว เติมเข้าไปพี่น้องนะ เติมน้ำตาลเข้าไป น้ำปลาเข้าไปพี่น้อง ใส่หลายเข้มมาสั่น มาแซ่บๆ นำกันได้อพี่น้องนะ มั่งหนึ่งรส แน่นอนเลยพี่น้องเลย คุณ ฟังเสียง เอาดีนะพี่น้องเรียบร้อย